เนี่ยเป็นเหรียญของหลวงพ่อคำพันธ์นะครับ สำหรับสายภาคอีสานนะ เป็นเหรียญอายุยืนหลวงพ่อคำพันธ์ ครับอันนี้เป็น ในส่วนของ ภาคอีสานนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ที่อยู่ที่ราบสูงนะ ในสายหลวงปู่หมุนนะครับหลวงปู่หมุนหลวงพ่อจวนหลวง คือเป็นสายที่ สายปฏิบัตินะครับความสวยงามของเหรียญก็จะออกมานะครับก็ทำให้ผมอึ้งนะในความสวยงามของเหรียญนะครับ มาดูมาชมนะครับว่าความสวยงามของเหรียญที่ ที่ผมคิดว่า สุดๆนะครับสำหรับผมนะครับนะความสวยงามนะ อย่าไปมองเรื่องราคานะครับพระเครื่องนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนอย่างผมเนี่ย นะครับมีหลวงพ่อไว้ แต่ละรุ่นแต่ละเหรียญนี่คือผม ผมไม่ได้เดือดร้อนนะครับ ครับ ก็คือบางคนเขาก็อยากแบ่งอยากขอนะครับแบ่งไปขอไปในราคาที่ ผมต้องปล่อยนะครับ ในราคาที่ผมชอบนะครับ ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ ครับแต่ถามว่าความสวยงามของเหรียญเนี่ย ผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เป็นเหรียญของอายุยืนหลวงพ่อคำพันธ์ สายภาคอีสานนะครับ เหรียญนี้นะครับถามว่าแท้ไหมนะครับไม่ถามนะครับนะ นะครับถ้าหยุดดูไม่เป็นนะผมว่าไปไปนั่งเล่นกองดินกองทรายที่อยู่ด้านข้างบ้านนะไปเล่นกับเด็กน้อยอะไรอย่างนี้เนาะ อันนั้นจะเหมาะสมกว่านะครับ นะครับไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาชมนะครับผมว่า มันเลยวัยแล้วนะครับที่จะ ถ้าไม่รู้จริงก็ พอผมบอกไปว่าแท้ครับ แต่พอเอาไป นะครับ อาจจะมี นะครับ คนขายก๋วยเตี๋ยวมาบอก พระเก๊ครับ ร้องไห้ขี้มูกโป่ง ครับเขาบอกว่าเก๊ นะครับแต่ผมบอกว่าแท้อย่างเงี้ยเอาแล้วไม่ตรงกันแล้วครับ อาจจะส่งข้อความมาด่าผมก็ได้นะ ส่งพระเก๊มาครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ ของพี่ๆนะครับของพี่ๆนะครับ ว่าสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่มาตัดสินใจแล้วโวยวายทีหลังเอ้ยอะไรวะส่งอะไรมาวะ <laughs> มันมันไม่ มันไม่มันไม่ยุติธรรมอะสำหรับผมนะ นะครับคุณดูคุณชอบคุณเอาไปนะครับแต่ถ้าดูแล้วไม่ชอบอย่าเอาไปนะ อยู่ก็อยู่กับผมนี่แหละนะครับอยู่เป็นร้อยปีก็อยู่กับผมนี่แหละนะครับแต่ผมคงไม่เก็บ ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า อายุอานามนะ ปาไปสี่สิบแล้ว เนาะพี่ๆเนาะ อายุอานามเราก็ไปเรื่อยๆนะครับแต่เหรียญมันก็อยู่เหมือนเดิมนะครับอยู่ที่การเก็บรักษานะครับ นี่เป็นหลวงพ่อคำพันธ์นะครับ สายนครพนม ครับเหรียญนี้ผมมองว่าผมให้อันดับหนึ่งนะครับเหรียญนี้ความสวยงามนะครับ สวยงามจริงๆนะ สำหรับ ใครที่จะเก็บสะสมนะ เหรียญนี้นะครับ ผมว่านะอีกร้อยปีนะ ผมอยู่ไม่ถึงหรอก อีกร้อยปีเหรียญนี้นะครับ นะครับ มันจะต้องไม่ใช่ ราคา สามร้อยห้าร้อยนะ นะครับเหรียญนี้ แพงกว่านั้นผมว่าน่าจะไปไกลนะครับ ดูนะครับอาบทองดู ตามซอกเนี่ย เนี่ยคือเนื้อเนื้ออาบทองนะ เป็นน่าจะเป็นทองแดงนะครับทองแดง ทองแดง นะ เนี่ย ถามว่าสวยไหมผมก็บอกว่าสวยแหละแต่ถามผมนะผมเป็นเจ้าของพระไง แต่ถามพี่พี่อาจจะบอกว่าโอ๊ยอะไรวะ อะไรไม่รู้ยุบยุบยักยัก เหรียญก็ไม่เรียบเหรียญก็ไม่ตึง เนื้อก็ย่น <laughs> มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับว่าเอ้ยมัน มันเป็นยังไงครับดูแล้วมันไม่สวยงามหรือว่าดูแล้วมันไม่ชอบนะครับอันนั้นก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันต่อไปก็หาดูอีกเจ้าใหม่อย่างนี้เนาะ ก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ ลงดู ใครชอบก็ปิดไปนะครับ ใครไม่ชอบผมก็เก็บไว้ นะ ถามว่าหลวงพ่อเนี่ย สวยงามไหมในเหรียญนี้ก็ ผมก็ตอบว่าสวยงามเนี่ยนะครับนะ ไฟดับซะแล้ว นะดูความขลังของหลวงพ่อนะ พูดมากกับหน้าตาหลวงพ่อ ดูหน้าหลวงพ่อพูดมากไฟดับซะแล้วนะครับ เนี่ย ขนาดยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย ดูปาฏิหาริย์ หลวงพ่อคงมึงทำไมไม่เก็บกูไว้ มึงมา ไหลขายทำไม นะ <laughs> หลวงพ่อคงพูดอย่างนี้เนาะ โอเคนะครับเนาะขออภัยนะครับ ถ้า พุทธคุณนะถ้าเกิดเพราะว่าพุทธคุณจริงๆก็